ตก ฝนตกนะคะ เรามาเยี่ยมฟาร์มกบของคุณลุงนะคะ คุณลุงแอดนะคะ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้มาดูฟาร์มกบนะคะ ฝนตกลิ้นแม่จ๋าพี่น้อง ฝนตกลิ้นค่ะ
คือนกลงผมก็เลยขานก
เข้ามาเบิงบอกบเนาะจ้ะเนาะ คุณลุงก็พาชมกบนะคะ เดี๋ยวเราเดินตามคุณลุงไปนะคะ
นกกวักเขาเรียกว่านกกวัก
โอ้ตัวนี้
อันนี้สามสามเดือนกว่าครับ
อันนี้
สามเดือนกว่า
คุณลุงพาไปชมกบนะคะ คุณลุงแอดนะคะ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ฟาร์มของคุณลุงแอดค่ะ
อันนี้สามเดือนกว่าครับ
มาเบิ่งกบจ้ะ กบสามเดือน ป๊าดลุง
นี่
คือใหญ่คักใหญ่แน่แท้
สามเดือน
เอาเอาเอาทางข้างมันไว้ให้มันอยู่บ่คุณลุง ให้มันหลบบ่จ๊ะ
เป็นที่ซ่อน
มันหลบ
อ๋อ เป็นที่สอน อู้กบสามเดือนคือตัวใหญ่แต่ของเฮาบ่ใหญ่ปานนี้ดอก
เป็นพลาสติก อ๋อเป็นเป็นพลาสติก
แมนครับ
หาซื้อตามตลาดนี่อยู่เนาะ
อะอะ
ร้อยสามสิบบาทครับแผ่น
เอามา เขาเอิ้นว่ากันกันคางพายางบ่คะหรือจั่งใด
แผ่นหนึ่ง บอกเอามาเฮ็ดให้เป็นที่หลบ
กันอันนี้สิเหรอครับมันความคงทนมันสิทนกว่าไหมครับผม
อ๋อบ่
อืม
มันสิบ่ใครอันนั้น
อ๋อค่ะ
อันนี้มันสิเป็นกบสามเดือนนิดๆตัวนี้
บัดนี้พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ลุงได้ขายบ่คะ
บ่ได้ขายครับอันนี้กบต้นปีครับ
อืมกบต้นปี
โอ้ เอาไว้
อันนี้บ่แม่นอันนี้ซุมนี้สามเดือนแต่ว่าตัวนี้กบต้นปี
อ๋อค่ะ
เวลามันใหญ่แล้วมันก็บ่เปลืองอาหารเนาะ
เนี่ยครับกบต้น
ค่ะ มาดูของคุณลุงนะคะ
แล้วเวลาถ่ายน้ำเนี่ยเอาลงเลยบ่ครับ
แม่นถอดทอเลยครับเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง
อ๋อถอด นึกนึกว่าจะงัดลง
ตัวนี้กบต้นปี
แม่นครับ
ศรีสะเกษเว้ากบต้นปี กินกินไปไปเด้อจ้ะ ตัวนี้กบเถิกกบแม่จ้ะนี่
กบแม่ครับกบแม่
อู้ยอย่าเป็นกับกาบอยู่
นี่แหละครับเดี๋ยวข้างใต้
ป๊าดแม่กบแม่ อันนี้พญากบตัวนี้
อันนี้อันนี้เขาก็กบต้นปีตัวนี้เวลาถอดอย่างสิแล้วครับ
ฮะ อ๋อ ถอด
น้ำมันสิไหลจังซี่ครับพี่น้ำ
ค่ะ น้ำมันจะไหลออกแต่ว่าคันยามน้อยๆเขาใส่ตาข่ายบอกคุณลุง
ครับ ครับแม่นเวลาเขาก็สวมเลยครับ
อ๋อเขาสวม
สวมทอปึ๊บมามันก็หยุดปึ๊บ
อ๋อจ้ะ
มันสิบ่ไหล อันนี้คือน้ำลง
พ่อใหญ่จะมาเบิ่งติล่ะนี่ กบแหม มันเป็นพญากบเด้บ่แม่นกบเด้พ่อใหญ่เอ้ยพุ่นเจ้าเบิ่งนั่นทางใต้อะ
กบต้นปีครับ
โอ้
ผู้อันอันแค่ๆออกเบิ่งติล่ะเฮ็ดจะได้สิเห็นโตกบเนาะฮึ
เย็นครับเดี๋ยวผมเปิดให้
ป๊าดแหม มันเป็นกบนาเลยเนาะเนาะคุณลุงเนาะ
เป็นกบนา
ผมน่าโดยตรงครับ
กบนาโดยตรง
มันเป็นกบนาเลยบ่บ่แม่นกบแบบที่เฮาไปเห็นมาหลายๆฟาร์มบ่
แมนแมน
จังว่า
แม่นเด้เฒ่า
จังว่าลูกค้าผมหลายนะครับผมไม่ได้
เออจ้ะคุณลุงจะให้ดูนะคะ
มันเป็นกบนา
เบิ่ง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 พี่น้องอุ้ยมันตัวใหญ่แฮงเด้
โอ้ จับดูครับนี่กบต้นปี
ป๊าดจักจักเดือนเกาะต้นปี
ต้นปีก็น่าจะประมาณหลายเดือนอยู่ครับ
ป๊าดคุณลุงคือมาคักมาแหน่แถวยะยะพญากบยะ
สามตัวโลครับตัวนี้ ประมาณสามตัว
ข่อยว่าสองโตโลสองโตครึ่ง
อันนี้ สังเกตได้เป็นกบหน้าเขาสิขาเขาสิยาวบาทิ้นข้างเขาสิไล่ครับ
เบิ่งเลขก่อน
อ๋
อ๋อ
มันมันสิบ่สังเกตได้ครับไปซื้อตามฟาร์มต่างมันสิเป็นขาวผืดเบิดคือลูกผสม
เออๆๆจ้ะๆๆลุงได้มาแต่ไสคะนี่
อ๋อลูกผสม
เฮ็ดเองครับ
อ๋อ
เฮ็ด
เอาในห้าหน้าเฮานี่บ่มาเฮ็ด
แม่นเขาเจ้ามาขายร้อยห้าสิบบาทผมเลยผสมผสมเอาไข่มันลูกกบหน้า
ที่แรก อืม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 
เตอุ๊ยมันหน้าแท้เลยหยะอุ๊ยหน้าบ้านเฮาเลยบ้านเฮาก็จั่งซี้
มันสิดำ
ไม่ใช่มันมันท้องมันจะลาย
เดะจ้ะ
มันสิไล่ครับ
ข้างมันจะลายกบหน้า
บาดที่นี่เวลากลับมาฟาร์มเจ้าของร่องร่องหงายท้องกบร่องเบิ่งมันสิขาวบ่
นี่ๆข้างมันลายเนาะ
ครับครับ
ถ้ามันขาวมันหมายความลูกผสมนะครับ
โอเคครับอืมนี่ได้ความรู้ไปแล้ว
อ๋อจ้ะ
นั่นมันมันมันคนละแบบ
อ๋อ
แข้งขาเขาสิเป็นปั้นดีเลยครับแข็ง
อันนี้
อืม
แรงพร้อม
แม่น
ตีนมืองามพร้อม
อันนี้ยะเฮ้ยกบนี่มันจะคือกันกับเราไปสอนผักปอดแล้วเราได้ตัวใหญ่นะ
อืมใช่ใช่ใช่อืม
อืม
บ้านเราเขาสิเอิ้นไปสอนผักปอด
เบิ่งตีนก็ฮู้ว่ามันงามบ่
ตีนปั้นคือปั้นปั้นปั้นเกี้ยเนาะ
อืม อืมใช่
อืมครับแม่นตีน
ปั้นอันไป
นี่แหละเขาเรียกว่าตีนกบ
ตีนมืองามครับกบพวกนี้
โอ้ยอย่างงามแรงเนาะ
ครับ
มีผู้มาขอซื้อก็บ่ขายเลยว่าติ
บ่ได้ขายบ่ได้ขาย
ขายแต่ลูกมัน
เฮ็ดจั่งใดหนูสิเฮ็ดได้จั่งซี้เนาะฮึ
ขายแต่ลูกแม่ลูกพันธุ์ครับ
ก็ เดี๋ยวก็พอเขามาเรื่อยอยู่ดอกกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์นี่มามื้อละปีละจักเท่าใดเทื่อเดะค่ะคุณลุง
บ่มาเฮ็ดธุระบ่ครับ
บ่ค่ะ
มาเล่น
มาเบิ่งมา
ร้านตุ่มโฮมนี่
ร้านตุ้มโฮมนี่ล่ะจ้า
หมออันเนี่ย
โอ้หมออันนั้นสุดคะแนนบ่
มาหาหมออั๋นแม่นแม่น
ครับ
โอ
ค่ะ
นี่ก็สิ้ไปหาหมออันนี่ <laughs> ก็เลยแวะมาเล่น
หมออั๋นมาจนเป็นพี่เป็นน้องกันพู้นล่ะจ้ะ
นี่ก็สิออกไปเล่นกับแม่หมออันอยู่ตรงหน้า
แต่ว่าหั้นหนูมาดู๋แต่ว่าหนูก็บ่ได้รู้ว่ามีฟาร์มเนาะ
มันมัน ครับ
บ่แม่นว่าเว้านะคุณลุง
หมออันตุ้มโฮมอันผมก็เคยไปเบิ่งเพิ่นอยู่เราเราก็ร้องเพลงม่วนเราอยู่
จ้าเลาร้องเพลงม่วนอยู่
แม่นบอกเป็นหมอ
เราเป็นหมอเราเป็นหมอบ่ฮะ
ค่ะ บ่เลาเป็นอันอิหยังหมอลำเป็นปศุสัตว์แหมเขาเอิ้นว่าหยังเกาะหือเกี่ยวกับการผสมเทียมงัว
หมอลำ สัตวบาล
โอ้โอ้
ควาย
สัตวบาลก็เป็น
เออแต่ว่าเพิ่นมีพรสวรรค์เพิ่นมักเพิ่นหยังแบบ
แม่นก็เป็นหมอนั่นแหละ
เพิ่นมักจ้าตุ้มโฮม
แม่นค่ะเพิ่นร้องม่วน
แต่ว่าหน้าตาดีเด้
หน้าตาดีค่ะ
รอ
อุ๊ยงามอีหลีเด้อพี่น้องเหลือใจหลายเนาะโอ๊ย
อันนี้
มันเป็นกบดำเนาะลุงเนาะ
อันนี้บ่นี่หลายปานใดครับ
บ่คัน
กบต้นปี
บ่คันรอบคัน
นั่นๆพ่อใหญ่เจ้าเบิ่งกบกลางปีกบอันสามเดือนแล้วเบิ่ง
สามเดือน ตกสามเดือน
เลาคือเลี้ยงได้คักได้แน่แท้
รับว่าไง ให้อาหารมื้อจักเทื่อครับเนี่ย
เมื่อเมื่อละสองเทื่อ
อ๋อเช้าแลง
คุณลุงใส่อาหารหยังคะคุณลุง
ใช้อาหารครบอยู่ตรงน้ำมันอยู่
อ๋อ
ตัวนี้
อุ๊ยกบสามเดือน
ข้างมันจะออกไล่นะมันสิไล่แบบ
ข้างลายตา
ป๊าด
แม่น
สมพอเนาะบ่อึดบ่อึดพ่อค้ามาหาแล้ว
หัวเขียวเนาะ มันเป็นกบหน้า
อืม
อุ๊ยงามแรงว่ะเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้น้อจั่งซี้
ค่อยไปหาเอาในทุ่งไงทุ่งนาเดี๋ยวเขาก็ใส่รอบ
ใส่รอบแต่ว่าต้องไปช่วงจังหวะที่มันไข่นะครับเด้อ
บ่กบ โอ
บ่ว่าคือใส่แล้วก็เอามาเอามาเลี้ยงเอาไว้เลยนะครับ
้ โอ้พี่น้องเบิ่งความรู้นำกันเด้อเบิ่งไปนำกัน
กินว่ามันบ่กินอาหารแต่ว่าต้องหาอาหารอย่างอื่นมันกิน
แม่นครับแต่ว่าก็ต้องต้องเอามาเลี้ยงไว้ก่อน
อืม
อันเบิ่งไปนำกันเด้อจ้ะ
มันเมินนะครับระวังเมินนะเพราะว่าพื้นที่มันเหลือแค่น้อย
อัน อันที่เบิ่ง
ต้องต้องให้เขาใส่รอบ
เมื่อคืนมีแต่ขนนกผมขานกเมื่อคืน
ค่ะ
อันนี้ลองเปิดเบิ่งให้ตัว
เบิ่งไปนำกันเนาะได้ความรู้แหมจ้ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเด้อ เอ้าบ่เห็น
พี่ต้องมาเบิ่งทั้งพี่
นี่ในนี่ก็หลายจนว่าป๊าดพี่น้องเอ้ยคือกบคักกบแน่แท้อุ๊ยอย่า
นี่แบบนี้ตัวเทิกนะครับเนี่ยตัวเทิก
อ๋อตัวผู้บ่คุณลุง
อืมตัวเถิก
มีตัวสูง
โอ้โหจ้ะก็เล็ก
เวลากินอาหารเขาจะออกมาบ่
แม่นครับเขาสิออกมาวับวับ
อ๋อ เวลากินแล้วก็เข้าไปนอนจั่งซี้บ่คะหรือจั่งใด
แม่นหมูลบ
อยู่หม้องของเราที่สิเฮ็ดได้คือฝั่งสระ
บ่
แม่น
คุณ คุณลุงเปิดเปิดได้บ่นั่น
ฝั่งสระ
เปิดบ่อนหั้นได้บ่ หนูสิถ่ายเบิ่งนะ
ต้องต้องต้องมาทายฟังพี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิด
พูดผมไปถ่ายฟังคุณ
นี่นี่เห็นอยู่จ้ะ โอ้ เดี๋ยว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 
ครับ
โอ้ยไปถ่าย
เดี๋ยวหนูไปฟังผีก่อนเนาะ อุ้ย หรืออันซ้อนเด้เหลือใจเด้ ไทยศรีสะเกษบ่เคยเห็นกบ
ฝั่งฝั่งสระคอกหมูนั่นเลี้ยงได้หลายบ่อเลย
ฮะ
ฝั่งสระคอกหมูเลี้ยงได้หลายบ่อ
ดีแล้วครับเด้อทายเอา
แม่น
อ่า
เด้อครับ
เดี๋ยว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 คุณลุงนะคะ
น้ำก็สิง่ายนำ ไปยืนไทยพุ่นกันตั่ว
ป๊าด พี่น้องคือเป็นกาบๆอยู่แถวป๊าด มันปากมันเขียวเนาะ
อืมกบนา
อุ้ย อ่อนสอนอ่อนสอนอ่อนสอนอ่อนสะเด
บัดนี้มั้นสิมีทางใต้นะครับบ่แม่นชั้นเดียวเด้หลายชั้น
ตาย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  ไทยศรีเกษบ่เคยพ้อกบ
อันนี้มีบ่ทางใต้ครับ
อุ้ย เต็มอยู่คุณลุงเต็มเลยทั้งไตทั้งใจก็เต็มเลย กระเบื้องใส่ไว้
นี่ครับมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
อืม
พูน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 พี่น้องเอ้ย
อืมให้มันส้นให้มันส้น
อันนี้เป็นแม่แนววะติ
อืมมันจะเป็นจั่งซี้ล่ะเวลาเราไปกวนตามหน้ามันสิออกลายจั่งซี้เห็นบ่
ครับแม่นครับ
เวลามันเข้าไงกบสังเกตได้ลายมันสิออกจุดใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะ
อ๋อจ้ะ
อืมนั่นคือกบนา
มันเป็นกบนาคือกัน
อืม
อืมครับ
ขอโทษ
แต่ว่ากบนามันกินหัวอาหารมันก็ใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่มันก็กินแต่
เราก็มาฝึกเอาล่ะครับ
อืมพี่น้องเอ้ยหนูหนูก็บ่เคยเห็นกบ
อืม เดี๋ยวสิเฮ็ด
ใหญ่ปานนี้
บ่อนั่นมันต้องไปเฮ็ดอยู่ฝั่งสระฝั่งสระใต้บ่อแบบนี้
อันนี้พ่อใหญ่เอ้ยเจ้าเฮ็ดจั่งใดล่ะ
น้ำมันสิได้หึ หึ
เจ้าสิเฮ็ดได้คือเลา
เฮ็ดได้
ที่คันมันมันคันมันเรามีที่สูงแล้วเฮ็ดได้เพราะว่า
เฮ็ดได้
โอ้ยอ่อนซ้อนเด้คุณลุงเอ้ย
ระบายน้ำง่ายเนาะเนาะลุงเนาะ
ป๊าดพี่น้องเอ้ยแตกสวดสวดอยู่กบสามเดือนเหยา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 ตายตายตายอุ้ยสวยงามแห้งค่ะ
อืม
สวยงามมากๆเลยเนาะอุ้ยอย่าอ่อนซ้อน
กบมันสิบ่ค่อยอั่นดอกครับเบิ่งสังเกตได้เวลาเราไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เบิ่งง่าย
ค่ะ ก็คือว่าเราใส่แผ่นแผ่นพลาสติกเนาะอ้อมไว้อันกั้นอ้อมไว้นี่คือให้มันเย็นแม่นบ่คุณลุง
ใช่ครับ
นี่แหมให้มันเย็น
กันให้มันออกครับ
กันบ่ให้มันออก
มันก็เย็นพร้อมอีกอย่างมันก็บ่
บ่ให้มันออก
เว้าง่ายๆว่าอิหยังก็เข้าไปบ่ได้แหม
แม่น
อืมครับครับ
นอกจาก
กันบ่ให้มันออกนำ
นอกจากหมามากัดเด้อ
อืมครับ
อ๋อจ้ะแต่ว่าหมาหนูคือสิมักแรงเดะนี่
อันเฮ็ดแบบนี้ก็เลี้ยงเลี้ยงจั่งซี้ได้แม่นบ่ครับ
เพราะ
ใช่
เฮ็ดบ่อแบบนี้
ได้ครับได้ได้ได้เบิด
อืมสมมุติว่าเราเฮ็ดแบบนี้นะคุณลุงเราบ่มีอันดำๆเนาะเราบ่มีทุนเราเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้คือกัน
ได้คือกัน
อ๋อจ้ะ
ได้แบบเดียวกันคือกันครับ
จ้ะๆแต่ว่าคันเราบ่กันตัวนี้นี่ก็คือว่าเป็นเป็นอันนี้อิหยังก็บุฟเฟต์นกเลยเดะเนาะ
กันนกครับกัน แม่นแม่น
บุฟเฟต์นกเป็นอาหารนกเลี้ยงให้อาหาร
อาหารนกเลยแหล้วจ้ะ
อันนี้มัน
โอ้หนูพอแต่รู้ได้ว่าตัวนี้มันเป็นตาข่าย
อันนี้เอาเอามาเอามารักษาหมู่มันมันตัวน้อยกว่าหมู่บัดที่มันหมู่มันกัด
อ๋อ
เราก็เลยมารักษา
ใส่บ่อแบบนี้ไว้
แต่ว่าอยู่ในนี่หลายครับอยู่ในนี่ก็หลาย
อ๋อเอาผักบอนมาใส่เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้
อยู่ในนี่ก็งามครับมาเบิ่งเอาก็ได้ตัวกบมัน น้ำมามันสิออก
โอ้ย
ถ้าเราเอามาใส่จั่งซี้นี่ เอาผักกวาดใส่จั่งซี้นี่ก็ก็ก็คือเราบ่ต้อง
นี่ นี่นะครับแม่นเบิด
บ่บ่ต้องใส่ตาข่ายแม่นบ่ครับ
อู้ยยะ
แม่นครับ
อู้ย
คันเราบ่มีผักกวาดมันก็สิเป็นอาหารนก
ยะ เขาไปขายในตลาด เราจะฟังเด้อ ขายขายตลาดนี่
อืม
เราบ่รู้เด้อว่ากบนา กบเลี้ยงเนี่ย
บ่เขาลอกแล้ว
คือว่ามัน บ่แม่น บ่แม่นว่าลอก ถึงไปขายตัวสดก็คือผิวพรรณเขากบนาไอจิหีดเนาะ
มี
ผิวพรรณมันคนละอย่างครับ
อืม
เออผิวพรรณแบบ
คนละแบบ
ตั้งแต่ไปเบิ่งมามีของคุณลุงใด
อ๋อ แม่นๆ
ในบ้านเราเนาะ เราก็บ่เคยไปเบิ่งฟาร์มไผดอกหวา เบิ่งแต่ในแถวบ้านเจ้าของน่ะ
เบิ่งก็ได้ตัวมันมันมันสิเป็น
ค่ะมันเป็นกบนาเลย
อ๋ออยู่ข้างล่าง
เห็นบ่คันมีพะเยอมันสิเป็นลักษณะจั่งซี้
โอ
อ๋อ
้
นี่เอามาปากมันสิแดงเพราะมันสิซนพะเยอ
ปากมันเวอร์ โอ
อื้ ม
คันเราบ่
ผ้าเขียวเนี่ยผ้าเขียวเนี่ย
แม่น แม่น
อืม
บัดทีนี้คันเราบ่เฮ็ดบ่รีบเอาขึ้นปากมันสิกินหัวอาหารบ่ได้เราต้องฟ้าว
อืม
อ๋อ
เอาขึ้น
ถ้าแม่นว่า อั่นสมมุติว่าเราเฮ็ดจั่งซี้แล้วแล้วนี่เราเอา อั่นพลาสติกแบบนั้น
ใส่
ใส่แทนทางข้างจักคืบหนึ่งได้บ่ครับ
ก็ได้
โอ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ็ดคืบหนึ่งสูงกว่านั้นก็ได้
บ่ เออ เฮ็ด เฮ็ดคืบหนึ่งมันก็เต้นเตะคือเก่า
กันกันว่าบ่ให้มันอันนี้แหม
อืม อู้จ้ะพี่น้อง
แม่น
หรือสิเอาหรือสิเอาผ้ายางจั่งซี้ขึ้นมาเลยได้บ่ได้ครับ
เบิ่งเอาขนาดฝนตกเดะนี่ บุกป่าผ่าโนนมาเบิ่งกบโดยเฉพาะเดะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามันหั้งเวลาน้ำน้ำมันล้นมามันสิบ่บ่ออกเนาะ
ระระวังมือนะครับเด้อมือไม่อยู่นี่
หนูก็ เดี๋ยวสิ ดินนี่เป็นดินเหนียวบ่ลุง
อันนี้เป็นดินบนทรายเหรอครับบนทรายเฮาธรรมดา
อ๋อ อันลูกเพิ่นก็มาเอาเองว่าติ
แม่นครับบ่ได้ไปบ่ได้ไปหา
โอ๊ยหนู
ใส่ใส่จั่งใดให้ให้ลูกค้าครับลุง
ขายหรอก หือ
เขา
เวลาเราเอาเอาหยังใส่
ใส่
ออกซิเจนครับ
เอาใส่ถุงออกซิเจน
แม่น
ใส่แพรเขียวไปเมือบ่ได้บ่ ผ้าเขียวนะ ถุงผ้าด่างแบบนี้นะจ๊ะ
ถ้าบ่ใส่ก็ได้ แม่นบ่ลุง
ได้ใส่กระสอบก็ได้ครับกระสอบ้ก็ไปไกลได้
โอ บ่ บ่ตายเดะล่ะ
บ่ตายบ่ตาย
อันนี้เป็นบ่อนะจ๊ะ อันนี้เป็นบ่อ
มันบอก
เราสิเฮ็ดบ่อแบบนี้ล่ะ เราเลยมาเบิ่งเนาะ
อันโต๊ะโต๊ะที่ปล่อยน้ำออกนั่นใส่อิหยัง
ใส่อย่างในรถหับเลยครับบ่บ่ต้องจำเป็นต้องไปใส่อย่างอื่นบ่
อ๋อ
บ่บ่บ่ต้องทากาวทาหยัง
ต้องไปใส่กาว บ่ต้องทา
อ๋อให้แต่ว่า
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งคอกกบ ไอเดียการเลี้ยงกบเนาะจ้ะเนาะ
ก็บ่เปื่อยง่าย
อันนี้ฟาร์มกบเนาะจ้ะ ของคุณลุงแอดนะคะ
แต่ว่าคันคันมันคันมันตากแดดมันก็
ของคุณลุงแอดจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อจ้ะเด้อ ค่ะ มื้อนี้พี่น้องก็ได้มาเห็นนำกันเนาะจ้ะ มาเบิ่งนำกันเนาะจ้ะ เบิ่งของคุณลุงเนาะ ลักษณะการเฮ็ดคอกนะคะ เราสิไปเมือเฮ็ดคอกอยู่บ้านเรานะคะ ก็เลยมาเบิ่งคุณลุงว่าคุณลุงเลาเทียนน้ำจั่งใด คุณลุงเอาน้ำปล่อยแบบใด ออกแบบใด เราก็พอรู้วิธีเนาะจ้ะเนาะ แต่เราสิบ่เฮ็ดคอกใหญ่ปานนี้ดอกจ้า เพราะว่าเราบ่มีทุน แต่เราก็รู้วิธีการเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ คุณลุงก็ให้ความรู้เยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เราก็มาดู ฝนตกรินปานใดก็ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้จ้ะ
ผมเวลาเฮ็ดนี่ผมสิรื้อออกเบิดผมพยายามผมทิ่มเบิดเด้
อยากให้พี่น้องเห็นนำกัน
มีชาวบ้านมาขดขอผมขอไปเฮ็ดผลประโยชน์เอ่อเฮ็ดประโยชน์เรื่องบกสีมันแหน่
อ๋อ
บกเฟืองแหน่ซุมเลี้ยงงัวเขาเจ้ามาขอ ผมก็ให้เขาเจ้าไปโดยที่บ่บ่ต้องมาซื้อมาขาย
อืม มันบ่เปื่อยเด้เนาะลุง
นึก
บ่
นึกว่าแต่อั่นสิเอาบ่อเก่า
บ่ครับไอ้ไอ้พะยางนี่ทิ่มแต่ว่าบ่เก่าก็คือเก่าแต่ว่าพะยางปลูกใหม่เบิด
นั่นแหละ ผ้ายาง อ๋อเพื่อเพื่อ เพื่อต้องการบ่ให้มีเชื้อโรค
มีเชื้อโรคบ่หรือจั่ง
หรือจั่งใด
มันก็มีส่วนหลายอย่างหนึ่งป้องกันงัวคานปะ
ใดคุณลุง อ๋อ โอ้
อ๋อ
แม่นอยู่
คันได้รื้อแล้วก็คือมันก็ต้องรั่วคือ
หรือ
จักจักเที่ยวรื้อคะ
ว่านั่นล่ะ
ล็อตล็อตหนึ่งบ่
ปีละเที่ยวบ่
ปีละเที่ยวครับปีละ
ปีหนึ่ง โอ้ ปีละเที่ยว ปีหนึ่งเลี้ยงได้จักเทื่อสองเทื่อสามเทื่อ ปีหนึ่งลุงเลี้ยงได้จักเทื่อ
บ่อนี่ก็เลี้ยงจนเบิดไข่พู้นล่ะครับ จนเบิดฤดูกาล
โอ้จ้ะ
อืม
กุมภามีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาพู้นล่ะจนฮอดเนี่ยฮอดสิงหา
ถ้าเกิดว่าเราเราเฮ็ดจั่งใดครับที่เราที่ที่บ่ให้มันไข่ถิ้ม
อ๋อค่ะ
มันเป็นไปบ่ได้
บ่
กบมันมีช่วงของไข่ถิ่มของมันอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเราป้องวิธีเราป้องกันหนึ่งอย่างมันถูกฝน
คันบ่มี
กุมภามันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้
อ๋อบ่ให้มันถูกฝน
อา
บ่ลุง เดือนกุมภานี่เราเฮ็ดไข่กบได้บ่เฮ็ดลูกกบได้บ่กุมภา
ฮะ ก็นั่นเด้กบเดือนกุมภาเห็นบ่แม่ผมหันกบต้นปีผมเห็นบ่
อ๋อ บ่
นั่นลูกมัน
เพราะว่า อัน เพิ่นว่ากุ กุมภาก็เริ่มได้เนาะเห็นเพิ่นว่าเนาะ
คือคือคือคันคันบ่ถูกฝนนี่มันสิบ่ไข่ถิ้มแม่นบ่ครับ
แต่ว่าคันว่าปูฮ้องหาวๆมันไข่แตกคือเก่า
อ๋อคันร้อง
อืม
นะอยู่ห่มบ่ได้ก็แตก
โอ
คือคือเว้ลาเวลาเราสิผสมกันนี่ผสมผสมนี่เราเฮ็ดจั่งใดจับใส่กันเลยบ่หรือจั่งใด
ย
ไปจับใส่กันนะ
พ่อใหญ่จะเปิด อันตัวนี้เบิ่งมันเปิดถนัดอยู่เนี่ย เออๆเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ยพู้นมันหลี
อันนี้ครับย่างไปพุ่นครับเดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งย่างไปเบิ่ง
เออ มันหลี มันหลีเนาะจ้ะ โอ
แต่ละบ่อ้นี่จับใส่กันหลายหลายคู่บ่ครับ
แล้วแต่เราสิผสมครับบ่เกี่ยวกันกับว่าหลายคู่บ่หลาย
ดินดินเหนียวแน่อยู่ตัวนี่ คุณลุงดินเหนียวแน่อยู่เนาะ
คือสมมุติว่า
วันนี้ผมมาลงเทใหม่ครับ
โอ้จ้ะจ้ะ
สมมุติว่าอั่น
เบิ่งเบิ่งตัวนี้เนาะพี่น้องเบิ่ง
สมมุติว่าเราอยากเพาะจักยี่สิบตัวจั่งซี้ตัวแม่นบ่ครับ
เบิ่งคุณลุง
แม่นครับยี่สิบคู่
เบิ่งจ้ะ
ยี่สิบคู่
ยังก็ได้
ก็จะง้อยอยู่จั่งซี้ โอ้โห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 โอ้ย
มัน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 ก็มีมันจบอยู่ครับ
อืม
บัดนี้บัดนี้เวลาเวลามันไข่ออกแล้วเราก็จับออกเลยบ่หรือจั่งใด
อืม
อย่าบอกเลย
จับออกเลยเราไปไปใส่
ครับ
อืม
เขาก็ไปใส่บ่อที่พ่อแม่พันธุ์ที่เขาอยู่นั่นล่ะ
วันนี้เราก็ถือโอกาสนะคะได้มาพี่น้องมารับชมนะคะ
ก็ได้ครับก็ได้
ฟาร์มของคุณลุงแอดนะคะ แอดลุงแอดฟาร์มกบนะคะ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ ช่วงที่เรามาถึงตอนที่แรกนะคะ ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีฝนรินด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากติดตามนะคะ ช่องจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเยี่ยมชมนะคะ ฟาร์มกบนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเราจะทำฟาร์มกบนะคะ ก็เลยมาเยี่ยมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการทำบอนะคะ แนวทางนะคะ ในการผสมพันธุ์กบนะคะอ่า ซึ่งเราจะได้ เอาไปปฏิบัติใส่เนาะพี่น้องเนาะในฟาร์มของเจ้าของเองนะคะ ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดพื้นที่เฮาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ พื้นที่เราก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ เราก็จะปรับปรุงนะคะ ทุกสายพันธุ์นะคะ ให้ให้ดีนะคะ อันไหนที่เราไม่รู้เราก็ถามนะคะ คนที่รู้นะคะ อันใดเฮาบ่ฮู้เฮาก็ถามนะคะ ถือว่าคลิปนี้นะคะ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ กับฟาร์มกบนะคะ กับวิธีการเลี้ยงกบนะคะ ถือว่าเราจะทำเป็นอาชีพนะคะ ของเราในอนาคตนะคะ ใครที่จะทำร่วมกับจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆเฮ็ดไปพร้อมเอื่อยนิทากระไดเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดไปพร้อมกันกระไดค่ะสิได้ปรึกษากันเนาะจ้ะเนาะ นะคะ เอื่อยนิถาจะเฮ็ดเพื่อจะทำลูกมันปีหนานะคะ ลูกกบนะคะ แล้วก็จะเลี้ยงของฟาร์มของตัวเองแล้วก็แบ่งขาย นะคะ โดยศึกษาจากฟาร์มอื่นๆนะคะ เราจะเป็นวิทยาทานให้กับทุกคนนะคะ เป็นบางบ่เป็นบางกับบ่เป็นหยังนะคะเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเนี่ยกับบ่เป็นหยังเราเริ่มต้นใหม่นะคะ ฝากติดตามนะคะ ช่องจันสุวรรณนะคะ วิถีชีวิตบ้านๆนะคะ ในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน